สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับแนะนำสกิลตัวละคร วันนี้มาเป็นแนะนำสกิลสายถึกสายอึดสายแท้ง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็คือบอกเลยนะคะว่า สกิลวันนี้ไม่มียิงเลย วันนี้มีแต่ถึกอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องยิงได้นิดนึงนะคะ อาจจะต้องมี skin ปืนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะการที่ไม่มี skin ปืนอ่ะเราอาจจะยิงคนตุยได้ยากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราถึกอย่างเงี้ย เราก็สามารถ ยิงแลกกับเขาได้ เพราะว่าเราถึกมากทุกคน ปกติมีเลือด200ใช่ปะ อันนี้บอกเลยว่าเกือบ300อ่ะ เฮ้ย เวอร์มะ คือพูดแล้วหาว่าเวอร์นะจริงๆนะ ก็มีอันแรกเลยนะคะ เป็นจัสตินนะคะ ก็จะให้เพื่อนด้วยนะคะ ในระยะ 15 เมตรนะคะ ก็ มีประโยชน์กับเราด้วย แล้วก็มีประโยชน์กับเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนต้องอยู่ใกล้ๆเราเนาะนะคะ แล้วก็ต้องมีเห็ดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเห็ดจัสตินก็มันจะไม่ทำงานนะคะ ก็พยายามกินเห็ดเยอะๆ หรือไม่ก็แบบใช้ที่สุดเยอะๆนะคะ สกิลต่อมาเลยนะคะ เป็นน้องซานินะคะ น้องซานิบอกเลยว่าเวลาที่เรากดน้องเซน มันเชื่อมกันทุกคน มันมาด้วยกัน เวลาที่เรากดเซนนะคะ ซานิก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ มีโล่เพิ่มขึ้นมาอีก โล่นั่นก็คือเหมือนเลือดเรานั่นแหละอุ๊ย มีเท้า มีเท้าทุกคน เดี๋ยวเรายิงแป๊บนึง เรายิงแป๊บนึง มีเท้าอ่ะ น่าจะอยู่ข้างในนะคะ ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ นี่ ขวา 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 นี่เลย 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 ตุยแล้วเหรอ ตุยหรือยังวะ ไม่รู้อ่ะ ข้างบนเหรอ เฮ้ย นี่ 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 ตรงไหน ตรงไหน อ๋อ นี่ นี่ เห็นไหมวอ เอ้ย ขวา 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 <laughs> เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มา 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 โอ้ แล้วเพื่อนเรารุม3คน ถ้าตุยแน่นอน เอา เราช่วยสักนิดนึงฮะ โอเค เราไม่ช่วยเราลัดค่ะ <laughs> เรียบร้อยนะคะ ไปกับคิวแรกนะคะ นี่เลย เป็นยังไง อันนี้คือตอนแรกไม่มีโล่นะคะ ตอนนี้คือมีโล่ เดี๋ยวอธิบาย มีโล่เมื่อกี้เลย คือลูเกต้าค่ะ จะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จริงๆก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 25 หน่วย สูงสุด 50 หน่วยนะคะ ก็นั่นหมายความว่าจากเลือดเรา 200 เราจะมีโล่เพิ่มอีก 50 กลายเป็นเลือดเรา 250 แล้ว ถูกไหม แล้วถ้าเรากดเซนอีกนะ ถ้าเรากดเซนอีกนะคะ เราก็จะมีเลือดประมาณ อีก 60 เป็นเลือด 300 กว่าละ อ่ะ เป็นเลือด 300 กว่านี่คือยังไม่รวมกับน้องซานินะคะ ที่พอกดแล้วจะมีโล่ขึ้นมาอีกอ่ะ โอ้โห บอกเลยว่า เราถึกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็พยายามตั้งไนท์วอลเยอะๆนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่ายืนแรกแบบเนี้ย เขาอาจจะแบบมี skill เจาะเกราะ skill เจาะเกราะมาอย่างเงี้ย เราก็อาจจะตุยได้นะคะ skill เจาะเกราะก็ ถ้าจะแก้ skill เนี้ยเราเลยบอกว่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ทุกคนอ่ะจะต้องพกไคลอสไปด้วยนะคะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
น้องไคลอสน้องลูน่าเนี่ยเอาไว้แบบว่าเจาะเกราะ ที่สำคัญเลยนะคะลูน่านี่คือทำให้แบบปืนลั่นไวยิ่งขึ้นนะคะ แบบเป็น skill ตัวละครที่เราแบบ ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องไคลอสเนี่ยเป็น skill ที่เจาะเกราะนะคะ โดยไม่ต้องมี skin ปืนก็ได้ แต่ว่าแล้วแต่นะคะว่าเราจะเจอคนแบบไหน เราจะเจอคนที่แบบว่าอาจจะเอาโล่มาเยอะ หรืออาจจะไม่ได้เอาโล่มานะคะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อยู่ที่ว่าเราสะดวกเล่นแบบไหนเลยทุกคน ลองปรับเปลี่ยน skill ดูนะคะ บางคนเล่นไม่ออกปรับเปลี่ยน skill ดูว่า เอา skill ถึกไปดีกว่า หรือว่าเอา skill ยิงไปดีกว่า แต่ว่าถ้า skill ยิงไปเนี่ยตัวจะบางมาก เวลาตัวบางอย่างเงี้ย เราแบบโดนยิงนิดเดียวก็ตุยแล้วว่ะทุกคนสำหรับคนที่ยิงไม่เก่งนะคะ แนะนำ skill ยิงไปก่อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเล่นแล้วยิงไม่ได้เนี่ย แนะนำ skill ถึกนะคะ ก็ skill ตามนี้เลยนะคะ ที่แนะนำมาเลยบอกเลยว่า skill นี้ถึกมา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 กเลยอะทุกคนแต่จะให้ดูในท้ายเกมนะคะ ตอนนี้โล่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม
ว้าว
แล้วก็มีชิปเพิ่มเลือดอีก30ใช่ปะล่ะ คือแบบว่าเลือดเรา400เลยมั้งเพื่อน เยอะมากทุกคนพูดจริง คือแบบว่า มันเยอะเวอร์อะ แต่ว่าก็อยู่ที่ทุกคนนะคะว่าจะเลือก skill แบบไหน แต่อันเนี้ยมันถึกเกินอะเราเลือกถึกมาเลยอะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินไปตรงนั้นนะคะ จะมีกล่องนะ เราเก็บเหรียญนะคะ สีเหลืองๆด้านล่าง ตอนนี้เป็นกิจกรรมนะคะ ถ้าสมมติว่าเก็บเหรียญมาเราก็จะเปิดกล่องได้ แล้วเราก็จะสามารถเอาปืนได้ เราไม่ต้องไปกดอัพเองอะเราไม่ต้องไปซื้อชิปอัพเองนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะหยิบปืนตรงนี้เลยนะคะ
ไปที่คลังแสง
อันนี้เพื่อนซื้อไว้ให้แล้วนะคะ เราก็จะไม่มีกระสุนค่ะ <laughs> ที่กระสุนของนั้นเองทุกคน เดี๋ยวเราทิ้งกระสุนที่แบบไม่ได้ใช้ไปก่อนละกันเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันรกนะ เราจะได้ไปซื้อกระสุนข้างหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งหาคนเรื่อยๆนะคะ เอาจริงๆว่าตอนนี้เราเล่นแรงเว้ย แล้วเวลาที่เราเล่นแรงอะเราจะรีบบวกให้ทุกคนดูอะมันไม่ได้ไง เวลาที่แบบว่าบวกเร็วอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ตุยเร็วอะทุกคน เราก็ต้องแบบมีของนิดนึงใช่ปะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ ใครที่เล่นแรงโดดร่มบ่อยๆ ใช้เวลาฟาร์มต้นเกมกันกี่นาที ลองจับเวลากันดูนะคะ ส่วนเรานี่ฟาร์มมา5นาทีแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะ เป็นร้านค้า ซื้อไปเลยค่ะ กระสุนลูกซองนะคะ ซื้อยาเพิ่มนิดนึง แล้วก็เพิ่มวิ่งนิดนึงนะคะ โอเค เอายานค่ะ นั่งไปเลย อ่ะ ไม่มีใครขับ จะรั่วโอเคเดี๋ยวเราขับให้เพื่อนๆ ไปค่ะเราเป็นคนขับยานได้ดีด้วยนี่เลยนะคะมีปุ่มบินขึ้นบินลงนะคะ อ่ะมีอีกคนนึงมาขับละโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งยิงมั่ง อยู่ข้างหน้านี่เฟี้ยวสุดเลยสุดเลยนะบอกเลยแต่อยู่ข้างๆก็ มองเห็นได้กว้างกว่านะคะเรารู้สึกว่าข้างหน้ามองได้แคบกว่า เรารู้สึกว่าข้างๆอ่ะดีกว่าโอ๊ยอ่ะใครยิง <laughs> อ๋อจริงๆแล้วมันไม่ได้ยิงเครื่องบินตัวเองนะคะมันยิงไปข้างหน้าเราแต่ว่าควันมันมาข้างหลังเนี่ยก็เลยคิดว่าโดนเครื่องบินตัวเอง เนาะเพราะว่าตอนนี้เครื่องบินเราโอ๊ยมีคนขับเครื่องบินยิงยิงจังหวะนี้แหละฮะยังไงอะยิงไปอีกยิงยิงไม่โดนเลยอะยิงอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยมีคนยิงเครื่องบินเรานี่นี่นี่เอาแล้วปืนเราแดงแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ยิงโดนเรายิงโดนด้วยทุกคนเอามาดิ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 เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เออ ไม่โดนเลยอะ <laughs> มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ๊ยเกมล็อกเป้ายิงปะเนี่ยไม่โดนเลย <laughs> มาดิมาดิโอ๊ยเครื่องบินเราเครื่องบินเราเครื่องบินเราโดนกระดมโดนถล่มอะไรนะโดนโจมตีอะไรนะฮะโอ้มาดินี่เป็นไงการแบบ เขาเรียกว่าการเล่น Free Fire แบบใหม่นะคะเครื่องบินเราจะสามารถยิงกันได้แล้วอุ้ยนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะจ่อๆไปเลยจ่อๆแบบนี้เลยยังไงปืนแดงแล้ว <laughs> ยิงไม่ได้แล้วค่ะปืนแดงแล้วค่ะ โอเคไปค่ะ ยิงนี่โดนโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม โดนโดนโดนเครื่องบินเราเนี่ยโอ้ยจะพังแล้วเครื่องบินเราจะพังแล้วทุกคน <laughs> อุ้ยแล้วเขาไม่ลงอ่ะเขาไม่หยุดลงสักทีนึงอ่ะเอาไม่รู้แหละใครก็ใครไปพังกันไปข้างนึงอ่ะเธอไม่พังเราก็ไม่พังอ่ะบอกเลยเอาดิ เอาดิเอาดิแล้วเรายิงโดนรัวๆเลยฮะจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไง มาดิมาดิเครื่องบินแกพังนะบอกก่อนเครื่องบินแกพังอ้าวเรียบร้อยฮะเขาลงเครื่องบินแล้วจังหวะนี้เราต้องลงเครื่องบินแล้วจังหวะนี้ลงบินมาเสร็จแล้วหยิบปืนแล้วเขาลงมาเรียบร้อยฮะบอกเลยหมดตี้มี3คนจังหวะนี้ อุ้ยมีไกลๆยิงอีกฮะไกลๆยิงอีกแป๊บนึงนะปิดไอวอลชุบเพื่อนก่อน อย่างแรกนะคะ แป๊บนึงนะเพื่อนชุบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขับเครื่องบินไปยิงเขา เพื่อนเราล้มไปน่าจะชุบกันได้นะคะเราดันเองทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ skill นี่คือความที่เราจะโชว์ skill เลยนะนี่โดดลงมาฮะอุ้ยอุ้ยกด skill ไม่ทันแป๊บนึงทุกคนตั้งสติก่อนกด skill นี่เป็นยังไงดูโลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคนเป็นยังไงเป็นยังไงมาดิแลกปะล่ะแลกปะล่ะแลกปะล่ะมีอีกมีอีกนะมีอีกนะแลกปะล่ะแลกปะล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิแลกปะล่ะ เอาดิดูทุกคนดูก่อนแล้วดิมันเยอะมากทุกคน เฮ้ยคือมันเยอะเกินทุกคนมันโกงมาก ใครอยากใช้นะคะแนะนำเลยว่าโกงมากๆเลยทุกคน โกงแบบโกงที่สุดอะ ไม่แน่ใจว่า patch หน้าเขาอาจจะ nerf นะคะรีบใช้นะบอกเลย patch นี้รีบใช้นะคะ patch หน้าปรับประมาณเดือนหน้านะคะไปค่ะเดี๋ยวเรานั่งยิงเหมือนเดิม <laughs> เราชอบนั่งยิงอุ้ยเรามีมงกุฎด้วยทุกคน เรามีมงกุฎทำไมเราถึงมีมงกุฎอะ อ๋อเราน่าจะได้คะแนนเยอะสุดปะหรือคิวเยอะวะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไปกันต่อเดี๋ยวรอดู นี่ skill เราเริ่มมาแล้วนะ skill เรารีแล้วหรือยังวะไม่รู้เหมือนกันอะ มันอยู่บนเครื่องบินอะไม่เห็นอะโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนเราตุย skill เรารีแล้วทุกคนมาดิ โอ๊ย <laughs> วิ่งติดเครื่องบินค่ะหัวติดนี่ยิงไปกด skill โอ้ยดูเลือดเราดิทุกคน ดูเลือดเราโอ้มาดิมาดิจังหวะนี้ยังไงมาดิมาดิเราได้หมดอะบอกเลยดูดิ skill เราต้องกดเราต้องรีบยิงนะทุกคนเพราะว่าเกราะมันจะแบบค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะน้องเซนอะ ยังไงอุ้ยแล้วยังไงคะเขาอยู่ข้างในนี้เขาอยู่ข้างในนี้แบบไหนอุ้ยมาดิมาดิตอนแรกกะว่าจะเจาะไอ้วอก็เลยเปลี่ยนปืนไกลอะ จังหวะนี้ยังไง ยังไงไปไหนแล้ววะเอ้ยนี่นี่นี่เรียบร้อยหมดตี้อะโอ้โหบอกเลยเป็นไงล่ะ เป็นไง
ขอบคุณนะ
ธรรมดาที่ไหนดูน้องมงกุฎด้วยเท่จัดมงกุฎเท่จัด เอาดีบอกเลยว่าของแท้แน่นอน skill นี้ยืนแลกยืนวัดได้เลยอะแต่เขาไม่ยิงเราเลยเมื่อกี้ <laughs> เขายิงแต่เพื่อนเราอะ แล้วคือเกราะเราแบบเยอะเกิน skill เราจะรีแล้วอะคิดดูดิก็คือเราเอา น้องสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นน้องรี cooldown มานะคะล็อกคูณนะคะ
ไป นั้น
ก็ skill จะ cooldown ลดลงไวกว่าเดิม 15% ลองดูทุกคนบอกเลยว่า skill นี้โกงมากๆนะคะแต่ว่าลูเกต้าเนี่ยเราต้องใช้ความสามารถอย่างหนึ่งคือเราต้องยิงได้เราถึงจะได้โล่นะ เพื่อนๆเราต้องมีทีมที่ดีนิดนึง เราต้องมีทีมที่แบบช่วยเรานิดนึงนะไม่งั้นจะให้เราไปยิงคนเดียวเราน่าจะแบบ ไม่ได้ปะถูกปะ ลองดูนะคะแต่ว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะจาก ลูเกต้านะคะเราแนะนำอาจจะเป็นอันโตนิโอก็ได้นะคะถ้าไปคนเดียวถ้าแบบ อาจจะยิงไม่ค่อยเก่งนะคะอันโตนิโอก็โอเคนะคะหรือว่าจะเป็นน้องไนลิก็ได้นะคะเราจะได้แบบ มีเลือดนะคะเลือดตลอดเวลานะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ skill ที่คิดว่าโกงนะคะกว่าอันโตนิโอน่าจะเป็นลูเกต้านะคะแต่ว่าจะต้องได้ kill ด้วย เนาะ นะคะทุกคนลองไปใช้ปรับเปลี่ยนกันดูนะคะว่าแบบถนัดแบบไหนแต่ว่าลูเกต้านี่มันต้องได้ kill เนาะอย่างน้อยก็
ไปที่คลังแสง
2-3 kill อะค่ะเลือดถึงจะเพิ่มขึ้นมาอีก50เขาเรียกว่าเพิ่มเป็นโล่นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เหลือ 15 คนอะทุกคน คนเหลือเยอะมากอะ คนเหลือเยอะเกิน คือแรงนะทุกคนเรากดแรงมานะคะ ไปค่ะ ตอนนี้มีบิ๊กฟูดมีรถมาจอดเต็มเลยฮะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ายังไงคะ แผนสำรองนะคะ ถ้าวงบีบ อันนี้คือรอวงก่อน เพราะว่าถ้าเราทะเลอะทะล่าเข้าไปอะ เราอาจจะแบบตุยก็ได้นะคะ โอเค วงอยู่ตรงนี้พอดีเลยค่ะ ไม่ไกลไม่ไกล ถ้าไปอยู่บนเขานะคะ เราก็จะสามารถมองจากทิศทางไกลได้นะ มันน่าจะโกงกว่านะคะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่ามีใครอยู่บนเขาหรือเปล่า เราต้องวิ่งไปเช็คก่อน เราด้วยความที่ว่าเนี่ยเราเดินกัน4คนนะทุกคน เพื่อนๆเราก็ได้จัสตินจากเราด้วยนะ ก็คือเพื่อนๆเราก็ถึกด้วยนะคะ เราก็ถึกด้วย ก็มีประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างบนนี้ก็โอเคปลอดภัยนะคะ เราก็วิ่งเข้าวงกันได้เลย โอเค เหมือนจะไม่มีนะคะ เหมือนจะอยู่กันในเมืองหมดเลยนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองหมดเลยเราก็บุกเลยทุกคนเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้วยรางวัลเหรอคะ ถ้วยรางวัลอะไรอ่ะ ชื่อใครก็ไม่รู้ มันคือถ้วยอะไรอ่ะทุกคน ใครรู้บอกด้วยนะคะ <laughs> แต่ทำไมเรามีมงกุฎแต่ทำไมไม่ใช่ชื่อเราอ่ะ อ๋อ มันเป็นชื่อไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเข้าใจเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมเข้าวงนะคะ เราจะไปดักรอที่วงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าวงไป ถ้าเราวิ่งเข้าเมืองไปอ่ะ เราไม่รู้ว่าแบบเขาบวกกันเยอะหรือเปล่า ว่าเหลือ10คนแล้ว อุ้ยเหลือ9คนแล้วทุกคน น่าจะอยู่ในเมืองหมดเลยนะคะ ดูทรงแล้ว ใช่ เพราะว่าตรงแถวๆนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ในเมืองแน่ๆ มาดิ นี่ไง แบบหนึ่ง <laughs> เราต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยว ไหนนะ นั่นนั่นนั่นได้เลยได้เลย นั่นไง นั่นไง โอ๊ย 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 เอ๊ะ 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 ยิงเรา เอ๊ะ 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 เอา กดผิดทุกคน เราไปกด skill <laughs> เราไปกด skill เล่นเฉยเลยทุกคน โห แต่ว่าก็ให้ดูโล่เราจะชัดเลยนะ เอามา บวกเลยละกัน อุ้ย ดูดิ นี่นี่นี่เขายิงโล่เรา โอ้โห ระเบิดฮะ จังหวะนี้ระเบิด ใหญ่ไหน อ๋อ ข้างบนค่ะ ข้างบน นี่เลย เออ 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 ไม่ตุยค่ะ โอเค เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมแบบเมื่อกี้เหลือหลายคนอยู่เลยไม่ใช่เหรอคะ <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ บวก 52 แต้ม แล้วเราได้ 7 คิวทุกคนเป็นยังไงบ้าง กับ skill นี้นะคะ ต้องลองไปใช้ดูแล้ว เพราะว่าเล่นแล้วโหดมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับน้องจัสติน ซานิ ลูเกต้า แล้วก็เซนนะคะ ตัวละครสัตว์เลี้ยงนะคะ ใช้เป็นดาวไวนะคะ แล้วก็ส่วนด้านขวานะคะ ใครอยากเอาอะไรไปก็ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ